สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ cctv นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือสุดเก่าเก็บในตำนานนะผม เกมมือถือภาพสวย แนวแนวแข่ง ไม่ใช่แนวแนวดิ มันเป็นแนวแข่งรถเลย ไม่ใช่ไม่มีแนวแนวหรอกก็เกมเออ Asphalt ถ้าผมอ่านไม่ผิด เอ่อ ภาคแปดนะผมเป็นภาคแบบเก่าเก็บที่หลายๆคนน่าจะลืมไปแล้วนะผมรวมถึงตัวผมเอง <laughs> รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ที่ขุดมาเจอนี่คือว่างจริงๆนะถึงไปเจอมาอีอันนี้ก็เป็น ไอ ดี เก่าผมเล่นไว้ตั้งแต่เออ ไม่รู้เลยหลายปีแล้ว <laughs> แล้วก็ยังเออยังอยู่นะยังยังยังอยู่เลยนะ แล้วก็ยังเออเล่นไปไม่ถึงไหนด้วย วันนี้เราจะมาเล่นกันแบบนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วกัน เอาเป็น เล่นได้ไหมด่านเนี้ย พันสี่สิบวะ มีอยู่เก้าร้อยแปดห้า ถือว่าต่อให้แล้วกันไป บางคนอาจจะไม่รู้นะผมว่าเออ ผมค่อนข้างจะโอ้โหสองพันสองพันเลยมึงเอาอะไรมาเยอะแยะเท่าไหร่ ผมเออค่อนข้างจะเก่งเกมแนวนี้ เกมแนวนี้มากๆเลยผมเกมแนวเกมแนว racing เนี่ยผมค่อนข้างจะช่ำเลยนะ อืม ถ้าเพื่อนๆลองไปค้นหาในเอ่อ Guinness World Record นะผม
Wow.
พิมพ์ไปว่าเออ The best player of racing car นะผมก็จะมีชื่อผมติดอยู่ในนั้นนะผมเป็นสามอันดับแรกเลยนะครับผม ส่วนชื่อไหนก็แล้วแต่ชอบเลยนะผมชอบชื่อไหนผมก็ใช้ชื่อนั้นแหละผม อืม จะไปไหนจะไปไหน ขอควงไป ยังไม่ควง เราต้องคว่ำมันใช่ไหมเราต้องคว่ำมันสองคันใช่ไหม ต้อง อืมไปเลยหนึ่งไปเลยไปเลย เองอีกคันหนึ่งเองอีกคันหนึ่ง ไปผมจังหวะนี้ออดี้ออดี้ ออดี้ต่อต่อน้ำหนักให้ต่อน้ำหนักนิดหน่อย หมุนไปทีโชว์ทีวีสามร้อยหกสิบองศาแล้วยังไปได้ต่อ ยัดเข้าไป ขอข้างล่างแล้วกัน ไม่อยากขึ้นข้างบน ยังไปได้อยู่อาจจะได้ยินเสียงเออรบกวนนิดเฮ้ยมังกรมังกรดราก้อนบอลใครขอพรใครเก็บดราก้อนบอลครบอาจจะได้ยินเสียงเออรบกวนนิดหน่อยนะผมพอดีอืมบนหัวนอนผมไปโรงเรียนแล้วเขากำลังแข่งกีฬาสีอยู่ ช่วงนี้ก็ใกล้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม ใครที่บางโรงเรียนผมเห็นเขาก็เริ่มสอบแล้วนะผม ใครที่กำลังสอบก็ เอาใจช่วยนะผมขอให้ทำได้ทุกวิชา อืมกระแทกไปเต็มๆทำไมมันเลี้ยวไม่ค่อยอยากจะเข้าวะ แล้วก็หายขอให้เอ่อทุกคน โชคดีในทุกๆสิ่งอย่างนะผมที่อยากจะทำกันในอนาคต อวยพรให้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ไปทางนี้แล้วกันไป ต้องขับขี่อะไรที่ติแล้วแหละมันมันได้ยังไงนะลืมไปละไม่ได้เล่นนาน ลงอือหือสวยงาม ยัดอีกทีหนึ่ง เรียกได้ว่าฉีกฉีก ฉีกไม่เห็นฝุ่นฉีกไม่เห็นฝุ่นนี่ขนาด อือหือเพิ่งกลับมาเล่นแถมยังต่อ ต่ออืม ต่อพลังให้อีกตั้งเยอะ เอาแล้วก็ผมในแมตช์นี้เป็นแมตช์เอ่อแข่งขันชนกันนะครับผมใครที่เหลือเป็นอันดับสุดท้ายใครได้ถูกคัดออกไปก็จะต้องแพ้นะผมถึงก็ frame rate โหลดไม่ทันกันทีเดียวเลย <laughs> อัดไปเล่นไปถึงก็ frame rate โหลดไม่ทันกันเลยทีเดียว เอาแล้วผมออดี้จังหวะนี้จะทำได้หรือไม่ใน map เขาเรียกว่าอะไรว่าติดเชื้อน่าจะประมาณนั้น เอิมเอ้ยอะไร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 ไปก่อนเลยเราต้องรักษาอันดับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยงาม ไปครับผม ที่จริงมันต้องมันต้องชนไม่ใช่เหรอวะมันถึงจะได้ค่าพลังมาแล้วถ้างั้นถ้าเรานำขึ้นมาเราจะเอาค่าพลังมาจากไหน เราต้องกลายเป็นสีเขียว เราจะได้ใช้ในตัดได้เรื่อยๆ อือมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมีกระจกมองหลังไหมเนี่ยกดดูมองหลังได้ไหมเนี่ย เอิ่ม เส้นนี้แล้วกัน ตามมาเพื่อนข้างหลัง <laughs> ข้างหลังเขียวหมดแล้วเขาจะคัดออกทีละคนนะผมตอนนี้มีทั้งหมดหกคันยังไม่เริ่มการคัดออก เอามาดิมาดิ ได้หมดแหละบอกให้ว่า ด่านเนี้ยโคตรช่ำ บอกเลยว่าด่านนี้โคตรช่ำเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยมายังไงมายังไง มายังไงยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ต้องเบรกก่อนต้องเบรกก่อน แล้วไปผมจังหวะนี้เอา ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปซ้ายหรือขวาเข้าเลนกลางบ้างเลยแล้วกันถ้างั้นก็แล้วบินมาแล้วผมจังหวะนี้ เหินฟ้าลงมาแล้วเก็บในตัดไปบวกเวลาอีกหนึ่งวิบวกไปอีกหนึ่งวิบวกไปอีกหนึ่งวิแล้วหมุน จะหมุนระนาบซะหน่อย จะหมุนระนาบซะหน่อย อุ้ยอุ้ยเหลือสี่เหลือสี่เหลือสี่เหลือเหลือสิบอุ้ยอุ้ยดำสองวิดำสองวิดำสองวิ ไม่ไหวอ่ะคุณปลอดเชื้อจัดไปแต่มันจะตามทันไหมล่ะทีเนี้ย มันจะตามทันไหมล่ะ มันจะตามทันไหมล่ะมันจะถึงเส้นชัยแล้วนะตรงเนี้ย อุ้ยที่สองที่สองอยู่นั่นอือหือไม่ทัน ไอ้บ้า ขอแก้มือทีขอแก้มือทีไม่ได้วะเสียหน้าไม่ได้ ระดับผมเนี่ยนะระดับคนที่เล่นเกม เรซซิ่งเก่งที่สุดในประเทศเนี่ยนะ ถามจริง จะมาหยามหน้ากันอย่างนี้ไม่ได้ควงโชว์ไปก่อนเลยหนึ่งที เอิ่มออกเลนนอกแล้วออกเลนนอกแล้วออกเลนนอกออกเลนนอกเออ มึงชนศพเหรอมึงซ้ำศพไอหมอนี่มันซ้ำศพ ตามเลยตามเลยอย่างนี้ตามเลย บังอาจ บังอาจ บังอาจซ้ำศพ ยัดในตัดกระแทกหน้าไปที ต้องฉีกก่อนระเบิด ไม่งั้นเข้าเส้นชัยไม่ทันนะ อืมนั่นแหละนั่นแหละสวยนั่นแหละสวยนี่แหละที่ต้องการนี่แหละที่ต้องการ เฮ้ยไม่น่าเลยไม่น่า ไม่น่ากดดิฟ อืมอืมสะบัดเข้าไป มันต้องอย่างนี้ดิวะ <coughs> โอ้เจ็บคอเลย มาครับผมเรามาต่อกันอีกแมตช์หนึ่งนะผมเป็นแมตช์แบบคัดออกนะผมใครอยู่คนสุดท้ายตอนเวลาหมด โดนคัดออกมีทั้งหมดหกอันดับ อุ่นเครื่องอยู่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังอุ่นเครื่องอยู่ไหมขวาบนขวาบนยังอุ่นเครื่องอยู่เวลายังไม่เริ่มจับ ชอบยังไงด่านแบบเนี้ยไอ้ด่านแบบแฟนตาซีเนี่ย มันดูสนุกดีมันดูสนุกดีเวลาเริ่มแล้วนะผมยี่สิบสี่วิยี่สิบสามวิตรงนั้น ถ้าอยู่อันดับหกคือแตก แตกแน่แม่จ๋า ไป เหมือนเหมือนเล่นฮอตวิวอ่ะ อืมหลุดหลุดเฟรมกล้องมาแล้ว <laughs> ตาอืมตารางอันดับหลุดเฟรมกล้องมาแล้วไอ้ที่หนึ่งขอขอจี้ตูดขอจี้ตูดหน่อยขอจี้ตูดหน่อยควงไปที ไปแล้วผมจังหวะนี้เหลือ ห้าคนแล้วออกไปหนึ่งออกไปหนึ่ง โอ้ยทำไมทำไมเลี้ยวไม่เข้าวะ ทำไมมันเลี้ยวไม่เข้าวะ อุน็อตไม่มี <laughs> ฟังเสียงเนี่ย อ้าวปลอมอุ้ย มีโฮด้วยเหรอ ไม่ทันเห็น แล้วน็อตไม่มี ไปลูกมีเท่าไหร่ใส่หมด มี เฮ้ยมีโฮเอาทำไมกูไม่ขึ้นโฮวะ ไม่ทันละ เดี๋ยวไป ผมไม่ผิดอันนี้ผมไม่ผิด อันนี้เกมคือเกมเกมแบบมันมันบั๊กไงมันขึ้นมาผิดจังหวะ ปกติมันขึ้นมามันต้องไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอวะ ไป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  กูฉีกฉีกแบบเหม็นฝุ่นนี่ขนาดต่อให้นะเนี่ย นี่ขนาดต่อความเร็วให้เยอะเลยเนี่ย ทุกที่สี่ถูกคัดออกไปแล้วจังหวะนี้เราวิ่งชิวๆแล้วผมเรากำลังจะเข้าเส้นชัยเดี๋ยวเราไปลองเออ ไปลองเข้าโฮกันดีกว่าตานี้ เป็นไงดิฟ ยังไง จัดไปวงเวียน วงเวียนดิฟแบบทาคุมิ ทิ้งท่อลงล้อระบายอ่าไม่ไม่น่าอะไรวะกูพูดแล้วทิ้งล้อทิ้ง ทิ้งล้อลงท่อระบายน้ำเออถูก ไปผมแล้วจังหวะนี้ออดี้แดกแบบไม่เห็นฝุ่นเหลือแค่สองอันดับเราจะถึงโฮก่อนไหม จะถึงโฮก่อนไหมอีกสิบแปดวิจะถึงหรือไม่หมุนอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบระเบิดไปแล้ว อืม ยังไงสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้ายฉี่ขนาดนี้ ฉี่ขนาดนี้ และและและอือหือเรียบร้อยกูไปไม่ถึงโฮ ป๋าผมแถมอีกสักแมตช์แล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่ถึงสิบนาทีอะคลิปอะ ถือว่าแถมไปแล้วกัน อืม มาแบบด่านธรรมชาติธรรมชาติสวยๆกันหน่อยเออมันชนกันชิบหายไววอดหมดอะ เออ ตื่นเต้นหน่อยปะล่ะตื่นเต้นหน่อยปะล่ะ อืมขออนุญาตเวียนหัวขออนุญาตเวียนหัว อืมไม่มีน็อตเสียง เสียงไม่มีน็อตนี่มัน มันมันแบบแป้ง มีแล้วนี่หว่าลืมไปลืมไปว่าเพิ่งดิฟมา เก็บมา อืมอืมอะไรวะอะไรยังไงมุมกล้องอ๋อมันมันอู้ ว้าว ว้าว ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ เป้าเฮ้ยมังกรเทพเจ้าเทพเจ้าจากด่านที่แล้ว เอิ่มขอเหินฟ้าหน่อยแล้วกันนะ ตื่นเต้นกันหน่อย ไป เอิ่มเอิ่มเอิ่มซ้าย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  ยังไปได้อยู่ผมจังหวะนี้ทางลงความเร็วสองห้าแปดสองห้าเก้า แล้ว แล้วความเร็วลดลงสงสัยอ๋อน็อตหมด อ๋อยืนพื้นอยู่ที่เอ่อสองสามห้านะผมถือว่ายังได้อยู่ขอหมุนไปสักทีแล้วกันขอเก็บน็อตหน่อย อือหือสวยงาม สวยงาม เอ่มทางไป เป็นไงครับผมเข้าโค้งจังหวะนี้ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วใครโลกใบนี้ทำได้อย่างผม ตัดมั่วเลยกูทีเนี้ย ไม่รู้อันไหนทางลัดทางไม่ลัด เอิ่มโค้งนิดหน่อยโค้งนิดหน่อยยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ อือหือหมดอีกแล้วไปลูกไปลูก หมุนเก็บเพิ่ม อืม เอาถึงเส้นชัยพอดี อืม finish ไปเรียบร้อย โอเคครับผมสำหรับวันนี้กับเกม asphalt แปด ก็ เฮ้ยขอตัวไปเท่านี้ก่อนแล้วนะไม่ไหวแล้วเจ็บคอแล้วแค่สามสี่สี่ห้าแมตช์แค่นี้เจ็บคอแล้ว เฮ้ย ไม่อยากจะเล่นเลยเกมแข่งรถนะเล่นแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เล่นแล้วมันติด เดี๋ยวผมว่าเรามาเจอกันใหม่ คลิปหน้ากับเกมเก่าๆเดี๋ยวจะหาขุดเกมเก่าๆมือถือเกมมือถือเก่าๆมาเล่นสักสองสามเกมแล้วนะผมก่อนที่จะย้ายมาเพย์สี่แบบจริงจัง โอเค ไปครับผมแล้วก็ยังบกอยู่ในหน้าจอมากเกินไปนะผมออกไปหาชมนกชมไม้บนหาร่างกายและจิตใจนะครับเอ้ยนั่นเทพเจ้ามังกร อือหืออย่างสวยไปก็ไปแยกย้าย บ้านแกบ้านมัน
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.